สวัสดีค่ะ วันนี้ Ya Lucky มีต้นไม้มาฝากค่ะ เป็นพันธุ์ต้นไม้ขนาดเล็กค่ะ เห็นไหมคะ มีชื่อว่า ตีนตะขาบหรือบันไดเศรษฐีค่ะ ไปชมต้นไม้ของ Ya Lucky เลยค่ะ ต้นตีนตะขาบหรือต้นบันไดเศรษฐีเป็นพืชสมุนไพร มีสรรพคุณถอนพิษ แมลงสัตว์กัดต่อยฟกช้ำหูเป็นน้ำหนวก น้ำยางจากต้นตีนตะขาบบรรเทาอาการเจ็บปวด อาการบวมค่ะ เห็นไหมคะว่าต้นตีนตะขาบเป็นพันไม้ขนาดเล็กทุกส่วนค่ะ เขาจะมีน้ำยาง สีขาวๆ ลำต้นเขาจะเป็นปล้องๆค่ะ ลำต้นเป็นปล้องๆ เมื่อต้นโตก็จะกลายเป็นไม้เลื้อย ต้นหนึ่งก็จะยาวได้ประมาณ 7-10 ฟุตเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ใบตีนตะขาบเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับ ใบมีรูปรีถึงรูปไข่ สีเขียวเข้มจะออกติดกันเป็นปีกสองข้าง แล้วก็จากโคนถึงยอดจะดูคล้ายตะขาบ นะคะ ควรจัดวางไว้ในที่มีแสงแดดส่องถึง แต่ไม่ต้องแดดจัด เนื่องจากต้นตีนตะขาบชอบแสงน้อย ดินปลูกต้องระบายน้ำได้ดี สามารถฟอกอากาศ ดูดพิษ และสารพิษได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราต้องเพิ่มจำนวนต้นตีนตะขาบของเราค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำค่ะ มาดูการปักชำของ Ya Lucky เลยค่ะ นี่ค่ะ ย่าได้ต้นตีนตะขาบมาจากบ้านน้องสาวกำหนึ่ง ซึ่งเขาตกแต่งต้นเดิมเขาก็ตัดทิ้ง ย่าก็เอามาตัดเป็นท่อนๆนะคะ กิ่งหนึ่งก็จะได้ประมาณ 3-4 ท่อน แล้วก็เตรียมดินค่ะ ดินของย่าก็จะมีดินร่วน ผสมใบก้ามปู ใส่ทรายและใส่มูลวัวนะคะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่ม นำมาปลูกค่ะ ใช้เวลาปลูกประมาณ 45 วันนะคะ ต้นตีนตะขาบของเราก็จะสวยงาม นะคะ เป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามน่ารักมากเลย ใช้เวลาไม่กี่นาทีค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไปวางไว้ในใต้ที่ร่มรำไรนะคะ อีกไม่นาน ต้นตีนตะขาบหรือบันไดเศรษฐีของเราก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไปกับ Ya Lucky นะคะ Ya Lucky ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ